สบายดีพี่น้องพอกันอีกแล้วกับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ ยัง
สว่างวีระวงศ์
อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบล
ว่ามันวีระพงษ์
จังหวัดอุบลราชธานี นี่พี่น้องครับ นี่พี่อังเปาได้อะไร
ย่างหาเบิ่ง ค่อยมีกางเกงใส่นะ บ่ได้เอามาบ้าน
เจ้าพอแฟชั่นพี่น้องสาวน้อยเพียงแพงต้องพี่อังเปาเลย
บ่ค่อยแฟชั่นมื้อนี้เพราะว่าบ่บ่ได้เอามาจากบ้านครับแล้วช่วงนี้ก็บ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าใส่
เอ้าอีหลีพี่อังเปาเลือกชุดแต่ละชุดนี่ไม่ธรรมดา อ่า
ได้หยังกินพ่อ
ยังว่าภาษียางไปทางนี้เบิ่ง
คนละชีวิตลุงโลกขึ้นแล้ว
พี่เหมียวได้อะไรครับ
ได้แต่ขนมกับน้ำปั่น่ค่ะ
นี กำลังพอกำลังยางออกมาโผล่จากนี้แต่ว่า อ่าเดี๋ยวจะเดินดูก่อนเดินดูก่อน
กระซิบว่าล่ะเขา
อะ เอาซิกระชิดทละมองหันนะพี่อังเปาเดินไปก่อนเด้อ
เอาลงก่อน
อืม โอ้เหรอ ไม่มา เปิดมากตั้งแต่ใส่พ่อใหญ่อัน มือเว้นนี่แหละ ใส่พ่อใหญ่เว้นมาคอยว่าพระคอยว่าเอาดอกพ่อใหญ่ซะเนาะ คอยจะแต่ใส่เจ้าซะเนาะ เส้นซ้ำนี่นะ
ร้าน
เอือเลี้ยงชีวา มวนมวนพี่น้องครับ
นักร้องของฟ้าโชคไม่อำนวยดวงไม่นำพา ผมคงยินดีกลับมาอีกที ในแบบลำเพลิน ยังคนใหม่เต็มใจ ผมปลื้มจนถึง น้ำตาจบพื้น
มาเดินดูว่ายายติ่งจะได้นั่นเอง ในเกาลัดเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าขายบุบุมัน เดินก่อนวะ
เฮาสิกลับมาบ่
เอาซื้อรถแล้วแล้วก็ห้างที่เขาเอาไปพุ่น จะไปเดินอะไรหลายที่แท้ มากับร้านเการัดเยาวราชไปแล้วครับ มา ร้อนๆอยู่ปะ
แซ่บแซ่บมันหอดเลยครับมันตักเลยยังไม่เลย กินอันหอดมันได้แซ่บ
เรื่องรถจ้ะ
กินได้กินหลายแนวพี่น้องครับมา
ขอให้มันวันเดินไม่ทัน ขอไฟเถิดรักแล้วไม่ที่จากคุณโปรดไม่ลาผมมุ่งใจว่าอยู่
โอ้พ่อ
กัน
วันนี้เป็น มือวันมือสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะครับของงาน ได้
มีผลงาน ให้ความสงสารกับผู้คน
นี่ได้อเท่าขนมลูกอมเจ้า
ฮะ
มาก็ยังกะแนวยำ ปุ่นบักหอยนางรมเจ้าเอาอีกบ่
เอาไว้เหรอ
<laughs> โอ้ย
ว่าจะกินวะ
ข่อยบ่กล้าเสี่ยงแล้วเท่า เอาไหมเอาจำปลาแซลมอนไหม พี่ทางพี่ยังไม่ลิขสิทธิ์อีหลีป่ะเนี่ย
มาอันนี้ผสมกัน
ยัง
หน่วยใหญ่หน่วยน้อยผสมกัน
มีราคาเดียวติ มันวันสุดท้ายเขาเจ้าก็เลยรวบรวมใส่กัน
ก็ส่งได้หน่อยๆคือเดียวคือเพียงพี่
เพิ่งโลบ่
แม่น ป้อมแปมเหรอ
ฮะ
ป้อมแปมเหรอ
ไปหน่วยไงเดี๋ยวเท่า สามหน่วยเท่าไหร่
ขายจะในแม่ค้า
เอาเงินไป เอาอันหอยไปแล้วเงินมากันนะจบ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
กินไม่กิน ไปบ่อยากไปเสียวห้องน้ำ
เอายางก่อน
ราคาอาจจะมีประมาณนี้แหละเนาะ นี่เด้กินซูชิดีกว่า อ๋อท่านนั้นก็มีร้านออกไปกินมันเป็นชิงซ่ามาหมุนเด้งดึงบ่ นี่เด้อิหยังก็ปิ้ง
ไก่หน่อย
บ่ปิ้งหยังก็ปิ้งนกกระทาว่าติอยู่นั่น อัน
ตอนนี้ไก่หน่อย
บ่มื้ออันอยู่นั่นแหมมื้ออยู่อั่น มื้ออยู่อั่น เมืองสวง ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบเอาไปยำเรียนปะ ไปยำเรียนจ้ะ
เจ้าอย่าเอาวะ
เออ
หามันตัวที่มีใคร
เพราะเป็นกันนั่นแหละเท่า กำลังพิจารณาเบิ่งหั่น เอาไหนเอาข้างนอกหมู่นี่
กำลังพิจารณาว่ามันมีใคร
ก็มีใครติดก้นมาส่วนนั่นล่ะ อันนี้อันทั้งหนาเราเราก็มีเลยเออ มันใครดีกว่า
นี่บอก
เออ กินก็ส่วนมากเป็นแนวกินเล่นเห็นบ่บ่มีแนว บ่มีแนวกินกับข้าวปานใด
กินนี่เลยก็มีไก่กับอันอิหยังหมูอยู่ทาง
อืม ไก่ย่างไก่ทอด
น่ากิน
นี่ไฟติดแล้วเมื่อกี้มาไฟยังไม่ติด
อันนี้มันเป็นไก่ทอด
อืม อืม
ร้านนี้เป็นทอด
ใช่ไปเฮา เข้าไปทางนี้เข้าไปหน้างานนี่
วัดร้อยห้าสิบบ่ได้
ยินดีต้อนรับสู่ความม่วนซื่น ทีนี้ก็สิบ้างสิ ฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปสิสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง